แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยอ่าไม่ทันเนาะตรงนี้นะครับกราฟลงมาแล้วก็เด้งแนวรับไปเลยนะฮะ อ่าแล้วก็อ่าถ้าเกิดว่าเรารอ confirm buy ที่โซนนะ กราฟลงมาเนี่ยช่วงนี้ไม่มี confirm เลยนะครับก่อนที่จะเบรกลงไปนะฮะ แต่ว่าไม่ถึงแนวรับที่ผมให้ไว้นะครับ กราฟเขาได้กลับขึ้นมานะฮะถ้าเราสังเกตตรงนี้นะกราฟเนี่ยเขามีแรงซื้อขึ้นมาเนี่ย แล้ว retest นะฮะเห็นไหม break break ขึ้นนะฮะแล้วก็ retest อ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครดูกราฟอยู่เนี่ยแล้ว วาดเส้นไว้นะครับก็อาจจะได้ของนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้นะครับเพราะว่ามัวมัวรอโซนล่างนะครับ ก็หลังจากนั้นนะฮะกราฟราคาก็ขึ้นมาใช้โซนด้านบนนะฮะอ่ามาแตะโซนช่วง โซน เอฟ วี จี นะครับแล้วก็พักตัวลงไปเลยนะครับอ่าตรงนี้ ผมก็ไม่ได้ของอีกนะเพราะว่าผมรอโซนด้านบนนะสองห้าศูนย์แปดนะครับเป็นโซน supply เนาะเข้ามาแตะที่ เอฟ วี จี แล้วก็ร่วงเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อนเนาะ ก็เท่ากับว่าโซน supply นี้นะยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ากราฟราคาเนี่ยยังขึ้นไป test ไม่ถึงนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะมองอ่าตรงนี้ผมก็จะมองเป็น liquidity ไปนะฮะ จุดนี้ รอโดนกวาดนะครับ โซนด้านล่างนะครับโซนที่น่าสนใจก็จะเป็น อ่าจุดนี้หนึ่งโซน ก็จะมีสองโซนเฝ้าระวังนะครับโซนแรกนะก็จะเป็นเก้าห้าเก้าสามนะครับโซนนี้นะฮะ อ่าเป็นโซนนี้นะครับเป็นโซน demand นะฮะ แล้วก็โซนด้านล่าง
อ่ะสองโซนนี้นะครับ เฝ้าระวัง ทั้งสองโซนนะครับให้เราดูสัญญาณกลับตัวนะถ้ากราฟลงมา โซนแรกแล้วก็โซนสองนะครับ กราฟมีโอกาสนะครับที่จะ มาพักตัวที่โซนนะครับแล้วก็ กลับตัว ขึ้นได้นะฮะ อ่าสองโซนนะ ประมาณนี้นะครับ เป้าหมายมองไปที่ไหนได้บ้าง ถ้ากราฟขึ้นมานะเบื้องต้นก็ เล็งไปที่แนวต้านนี้ก่อนนะครับประมาณสองห้าศูนย์สาม อ่าประมาณนี้ อ่าโซนนี้ เป็นแนวรับต่อไปเนาะแปดเจ็ด ก็อาจจะไม่ได้ไกลกันมากเดี๋ยวผมเอาออกก่อนดีกว่านะฮะรอกราฟเขาฟอร์มตัวลงมาจริงก่อนนะครับตรงนี้เนาะ เบื้องต้นอ่ะมองไปที่โซนนี้ก่อนนะถ้าเบรกโซนได้นะโซนต่อไปเดี๋ยวผมตีให้แล้วก็เดี๋ยวไปอัปเดตให้ใน Telegram นะครับ เบื้องต้นน่าจะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโซนด้านบนเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น สองห้าศูนย์แปด สองห้าหนึ่งสี่ นะฮะเป็นโซน supply เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โซนด้านบนก็จะเป็นสองห้าสองศูนย์ถึงสองห้าสองสี่นะฮะ ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแคปภาพนี้แล้วก็ส่งไปอัปเดตให้ใน Telegram นะครับก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยเขาเคลื่อนตัวเปลี่ยนไปจากที่ผมวางแผนไว้นะครับผมก็จะไปอัปเดตในนั้นนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ